สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น ที่ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ ไซส์ที่ดินอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง จอดรถค่ะ ราคาก็อยู่ที่ สอง ล้านกลางๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะได้อาศัยพลังในเรื่องของการรีโนเวทบ้านค่ะ มีการปรับปรุงนะคะ เราเก็บสีภายนอกภายใน แล้วก็ซ่อมแซมในส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ค่ะ เดี๋ยววันจะขออนุญาตพาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปบริเวณด้านในด้วยกันค่ะ ไปค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยกะปิ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นบ้านไซต์ที่ดินอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ด ตารางวา ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ตรงบริเวณด้านในบ้านด้วยกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับตรงบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นโรงจอดรถของบ้านหลังนี้นะคะ เรามีการซ่อมแซมนะคะ ในส่วนของฝ้าที่มีการชำรุดทรุดโทรมนะคะ อ่ามีการเก็บงาน เก็บสี เก็บความเรียบร้อยให้แล้วนะคะ กว้างนะคะ จอดได้สองคันค่ะ เก็บบรรยากาศภายนอกมาฝากก่อนนะคะอ่า นี่นะคะ เป็นบรรยากาศภายนอกของบ้านหลังนี้ค่ะ สำหรับตรงบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างนะคะ ใช้สำหรับเป็นลานซักล้าง หรือจะต่อเติมเป็นครัวไทยเพิ่มเติมนะคะ ก็กว้างอยู่ค่ะ อ่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ตรงบริเวณด้านข้างบ้านนะคะ คุณลูกค้าถ้าจะชอบเป็นลักษณะของการปลูกต้นไม้เนี่ยอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตรงบริเวณด้านข้างนะคะ หรือถ้าไม่ชอบดูแลก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของหญ้าเทียมหรือปูกระเบื้องค่ะ กระแสลมดีมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้เย็นๆนะคะ โดยหน้าบ้านหลังนี้หันทิศตะวันตกนะคะ ทางเจ้าของเนี่ยก็ได้มีการต่อชายหลังคาออกไปนะคะ เพื่อเป็นการพรางแสงในช่วงบ่ายค่ะ เพื่อช่วยในเรื่องของการลดไอความร้อนของแสงแดดในยามบ่ายนะคะ ช่วยพรางแสงนั่นเองจ้า นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายนอกนะคะของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในบ้านกันค่ะไปค่ะสำหรับตรงบริเวณนี้นะคะก็เป็นโซนโถงกลางของบ้านนะคะหรือเป็น living room ของบ้าน ตรงนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของโถงกลางของบ้านหลังนี้นะคะจะสังเกตเห็นนะคะว่าฝ้าเนี่ยเป็นฝ้าเล่นระดับนะคะเพื่อเพิ่มความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายให้กับบ้านหลังนี้มากขึ้นค่ะ เป็นฝ้าเล่นระดับนะคะตรงมุมนี้ก็จะเป็นโถงกลางของบ้านหลังนี้ค่ะเป็นโซน living room นะคะการใช้ฝ้าเล่นระดับก็จะให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายนะคะความโฟล์ของบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบรรยากาศของห้องโถงของบ้านหลังนี้ค่ะกว้างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมนะคะเป็น Master Bedroom นะคะก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านซ้ายมือนะคะเป็นห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ซึ่งมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะนี่นะคะเป็นห้องนี้ค่ะเป็นมุมที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านของบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้ค่ะ Master Bedroom นะคะอ่าก็กว้างอยู่ค่ะกระจกทั้งสองด้านเลยนะคะ และมีห้องน้ำในตัวค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศของ Master Bedroom ค่ะ บ้านหลังนี้ประกอบไปด้วยสองห้องนอนสองห้องน้ำสองจอดรถนะคะ ก็ตรงมุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ภายใน Master Bedroom นะคะ ก็จะมีแบ่งนะคะเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะคะมี partition กั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยววันจะพาเข้าไปเยี่ยมชมนะคะเป็นห้องนอนรองอีกห้องหนึ่งนะคะที่อยู่ตรงบริเวณด้านหลังบ้านหลังนี้ค่ะ อ่าเรากลับมาสู่โถงกลางอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้โถงกลางของบ้าน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนรองนะคะซึ่งอยู่ตรงบริเวณด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็กว้างอยู่นะคะกระจกทั้งสองด้านนะคะ นี่นะคะเป็นห้องนอนรองนะคะที่อยู่ตรงบริเวณมุมด้านหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ กว้างอยู่ ห้องน้ำกลางของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียกนะคะ โซนแห้งอย่างชัดเจนค่ะ ห้องครัวก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นครัวที่ทางโครงการเนี่ยต่อเติมมาให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบพื้นที่ครัวกว้างๆเนี่ยก็ยังมีบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ ที่สามารถต่อเติมเป็นครัวไทยออกไปได้นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ความต้องการนะคะ ตรงนี้อาจจะอด p ทำเป็น ห้องเตรียมอาหารเบาๆนะคะ แล้วก็ต่อเติมเป็นครัวไทยออกไปค่ะ